เอาละครับก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมในตอนเช้ากันด้วยนะครับส่วนเวลาในเกมตอนนี้เนี่ยก็จะเป็นเวลาประมาณตี 4เกือบตี 5นะก็จะเป็นช่วงเวลาที่เจ้ายุงแดงนะครับมาให้เราสามารถทำการสุ่มหาในตู้ตั๋วดำได้สำหรับในคลิปนี้นะครับผมก็มีแผนที่จะสุ่มหาเจ้ายุงแดงนะครับผมแล้วก็ทำขึ้น5ดาวตั้งแต่วันแรกแต่ก็ต้องมารอลุ้นกันนะครับผมว่าในคลิปนี้เนี่ยผมจะได้เจ้ายุงแดงก่อนการันตีอย่างน้อย1ตัวหรือเปล่านะเพราะถ้าผมไม่ได้เจ้ายุงแดงก่อนการันตีอย่างน้อยสักตัวเนี่ยผมก็แทบจะทำเจ้ายุงแดงขึ้น5ดาวในวันแรกไม่ได้เลยนะครับและในคลิปนี้ผมก็ได้เตรียมตั๋วดำเอาไว้ที่180ใบเป็นที่เรียบร้อยแต่กว่าผมจะเก็บตัวดำครบ180ใบเนี่ยผมก็ต้องมาทำการซื้อไอ้แพ็ค step นี้แล้วก็สุ่มได้แต่เพชรมาค่อนข้างเยอะเลยนะครับคือผมซื้อไปทั้งหมด5 step นะครับผมได้เพชรมาทั้งหมด3 step ท้ายนะคือตั้งแต่ step ที่3มาถึง step ที่5เนี่ยผมได้เพชรหมดเลยนะครับผมก็เลยทำการหยุดซื้อแพ็ค step แล้วก็ไปซื้อแพ็คที่มันได้ตัวดำแบบชัวร์ๆแทนนะครับก็กลับมาที่การสุ่มหาเจ้าตัวละครยุงแดงของเรากันดีกว่านะครับผมก็เดี๋ยวก่อนจะสุ่มหาเนี่ยผมขอดูตัวละครในตู้หน่อยละกันว่าตัวละครระดับ SSR ที่มันอยู่ในตู้เดียวกับเจ้ายุงแดงเนี่ยมันมีตัวอะไรบ้างก็จะมีโซนิกอะตอมิกราชาทะเลลึกซูเปอร์ดาร์กชายราชาใต้ดินวัคซีนแมนอาชูราคาโบโตะแล้วก็จักรพรรดิเด็กนะครับก็ถ้าสมมติว่าผมสุ่มได้ตัวละคร SSR แล้วมันหลุด rate เนี่ยก็จะมีแค่2ตัวละครที่ผมอยากได้นะครับก็คืออะตอมิกกับอาชูราคาโบโตะนะก็เดี๋ยวเรามาทำการเริ่มสุ่มกันเลยแล้วกันนะครับผมว่า180ใบของผมเนี่ยจะได้ตัวละคร SSR มากี่ตัวและยุงแดงมันจะออกก่อนการันตีหรือเปล่านะก็กดอัญเชิญไปก่อนเลยนะครับผม10ครั้งแรก มาดูกันว่าความโชคดีของผมเนี่ยจะมาตั้งแต่10ครั้งแรกเลยหรือเปล่านะครับ SSR จะออกมาเลยไหม SSR ยังไม่ออกมานะครับผมแต่มาเป็นตัวละครอย่างฟุเคเกาแทนนะครับ
究極のステロイド上腕二頭筋が完成。
ก็เรียกว่าประเดิมได้ดีอยู่นะฟุเคเกาก็เป็นตัวละครระดับ SR ที่ดีอยู่นะครับก็รอบที่20ต่อเลยครับ รอบที่20ก็น่าจะได้เป็นพวกปีศาจใต้ดินนะ
我々は数が増えす
มาเป็นปีศาจใต้ดินจริงด้วยนะครับตัวนี้ก็ถือเป็นตัวละครระดับ SR ที่ดีนะครับเพราะว่ามี
ぎ、よって地上をいただくことにした。
skill ในการไล่โจมตี รอบที่20เนี่ยก็มี SR แค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับก็ไปรอบที่30ต่อเลยแล้วกัน รอบที่30ก็ยังคงมาเป็น SR นะครับฉันขำไม่ออกนะสมายแมนก็ถือเป็นตัวละครระดับ SR ที่โคตรดีเลยนะครับเพราะ ulti สามารถ heal เพื่อนร่วมทีมได้ มีแค่ SR ตัวเดียวหรือเปล่ารอบนี้นะครับก็ยังคงมีแค่ SR ตัวเดียวนะไปต่อที่รอบที่40เลยครับ รอบที่40ก็ยังคงมาเป็น SR นะครับไอ้ชั้นแบกรับตำนานนี้ก็ไม่เลวอันนี้น่าจะเป็นคอมบูอินฟินิตี้นะครับผม
俺は外からここに来たんだ。
คอมบูอินฟินิตี้จริงด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นตัวละครสายกัดก่อนที่ดีนะครับสำหรับตัวนี้นะ รอบนี้ก็น่าจะได้แค่ SR ตัวเดียวนะครับไปรอบที่50กันเลย รอบที่50ก็ยังคงมาเป็น SR อันนี้ก็น่าจะเป็นเจ้าตัวละครอย่าง G-Not นะ
焼却。俺は埼玉先生の弟子。
ก็เป็น G-Not ร่างก่อนที่จะมาเก่งในร่าง SSR นะครับ รอบนี้ก็รู้สึกว่าน่าจะได้ SR แค่ตัวเดียวนะไปรอบที่60กันต่อเลยครับ รอบที่60เนี่ยก็มีแต่ตัวละครระดับ R เด้งมารัวๆเลยนะครับผมและก็ได้เป็นตัวละครระดับ SR อย่าง Beast King ใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิด
獣王はいかなる 相手でも決して。
น่าจะเป็น Beast King นะครับและก็เป็น Beast King จริงด้วย รอบนี้ได้ SR เบิ้ลเลยนะครับอีกตัวหนึ่งก็น่าจะเป็น Spring Mustang
早速調査を始め。
ไปรอบที่ 70 กันเลยครับ SR มาอีกแล้วนะครับ อันนี้น่าจะเป็นตัวละครอย่าง G-Not ร่าง SR อีกแล้วนะ
焼却。俺は埼玉先生の弟子。
รอบนี้ก็น่าจะมี SR แค่ตัวเดียวหรือเปล่า SR ตัวเดียวจริงด้วยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นรอบที่ 80 คือตั้งแต่รอบที่ 80 ถึงรอบที่ 100 เนี่ย เราจะมีโอกาสได้ตัวละครระดับ SSR แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ารอบที่ 80 เนี่ย ผมจะได้ตัวละครระดับ SSR เลยหรือเปล่านะ เดี๋ยวขอเอาไปใช้สูตรก่อนแล้วกัน ก็สูตรของผมนะครับ ผมจะเป็นการออกมาแล้วก็กดให้มันประมวลผลใหม่นะครับ มาครับ SSR จะมาไหมในรอบที่ 80 ยังมาเป็นแค่ SR เท่านั้นนะครับ อันนี้น่าจะเป็นหน้ากากหวานนะ
今日は歌手として新曲の宣伝。
มาลุ้นนะครับผมว่าจะมี SSR โผล่มาหรือเปล่า ยังไม่มานะครับ มาดูรอบที่ 90 กัน ครึ่งทางแล้วนะครับ มี SSR มาแล้วนะ ให้ค่าเป็นคู่ต่อสู้ของแกก็แล้วกัน คำพูดนี้เนี่ยผมคิดว่าน่าจะไม่ใช่ยุงนะครับ น่าจะเป็นราชาใต้ดินหรือเปล่านะครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็นราชาใต้ดินนะ จริงด้วยนะครับผม ก็เท่ากับว่าตอนนี้โอกาสที่เราจะได้ยุงก่อนการันตีเนี่ยก็เหลือแค่1ครั้งเท่านั้นนะครับ ก็มาดูกันว่าในรอบที่ประมาณ 170-180 เนี่ย SSR ตัวไหนจะโผล่มานะ ก็กดต่อเลยนะครับผม รอบที่ 100 นะครับ มาเป็น SR นะ ไปสิพวกเราไปพิสูจน์กัน อันนี้น่าจะเป็นตัวละครอย่างบูไฟนะ ถ้าผมจำไม่ผิด
行くか。
เป็นบูไฟจริงด้วยนะครับ
噂の尻尾をつかむ。
รอบที่ 110 ต่อเลยครับ ยังคงเป็น SR เหมือนเดิมนะ ฉันไม่ได้ไร้เลียงสาขนาดนั้น หน้ากากหวานปะ
今日は歌手として
หน้ากากหวานจริงด้วยนะครับ
新曲の宣伝に。
รอบนี้ได้ SR มาเบิ้ล2ตัวเลย เคลื่อนไหวก่อนได้เปรียบเป็น Golden Ball ตัวที่ตกเมตาไปนานแล้วนะครับสำหรับตัวนี้ กดต่อเลยครับอีก10ใบ ตอนนี้เนี่ยผมภาวนาว่าถ้า SSR ออกมาตัวต่อไปขอให้เป็นยุงก็พอนะครับ ฟูบุกิมาอีกตัวหนึ่งนะ
地獄の吹雪と言った方が。
ขอเอาไปใช้สูตรหน่อยแล้วกันนะครับ เพราะตอนนี้เนี่ยเหลือเพียงแค่60ใบเท่านั้น ก็กดอัญเชิญ10ครั้งไป ประมวลผลใหม่นะครับ เผื่อว่าอะไรดีๆมันจะมานะ ยังคงเป็น SR เหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นบูไฟครั้งหนึ่ง
行くか。噂の尻尾をつかむ。
จะมี SSR มาไหม ตอนนี้ผมภาวนาให้ SSR มันรีบออกมานะครับ ไม่อยากไปลุ้นตอนรอบสุดท้ายนะ ใครกล้าขยับตัว อันนี้ก็เป็นบูไฟอีกแล้วนะครับ รู้สึกว่าบูไฟมันจะออกบ่อยเกินไปแล้วนะ มี SSR มาไหม ยังไม่มานะครับ กดต่อเลยครับ SSR ก็ยังไม่มานะ หากไม่อยากถูกฆ่าแล้วก็ อันนี้น่าจะเป็นตัวละครอย่างผู้ส่งสารทะเลลึกนะ ผู้ส่งสารทะเลลึกจริงด้วยนะครับ ตอนนี้ก็เหลือเป็นแค่ 30 ครั้งสุดท้ายนะครับ มาดูกันว่าผมจะได้ตัวละครอย่างยุงแดงภายใน 30 ครั้งหรือเปล่า กดต่อเลยครับ SSR ก็ยังไม่มานะครับ แต่มาเป็น Golden Ball ตัวละครระดับ SR แทน ขอโทษที่ว่ามันตกเมตาแล้วกันนะครับ เพราะมันโผล่มาเป็นครั้งที่ 2 แล้ว ก็กดต่อครับ รอบนี้ SR มาไวนะ เป็นตัวละครอย่าง Stinger นะ มาดูว่าต่อจากสติงเกอร์เนี่ยจะมีแสงสีส้มโผล่มาหรือเปล่า สีส้มโผล่มาไหมครับยังไม่มานะครับมาดู 10 รอบสุดท้ายของผมกันว่ารอบที่ 180 เนี่ยตัวละครระดับ SSR จะโผล่มาหรือเปล่าและถ้ามันโผล่มาเนี่ยจะเป็นตัวละครระดับ SR ตัวอะไรก็กด 10 ครั้งไปเลยครับ มีโหลดนะครับแบบนี้ผมน่าจะได้ยุงแดงแล้วเหรอครับถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดแต่ว่าต้องมีตัวละครระดับ SR มาแทรกก่อนนะ ได้มาเป็นฟูบุกินะครับ
地獄の吹雪
มาดูกันว่าที่โหลดเมื่อกี้เนี่ยจะทำให้ผมดีใจเกอร์หรือเปล่านะ
といった方がわかるかしら。
โอเคน่าจะไม่ดีใจเกอร์แล้วนะครับและคำพูดของยุงแดงเนี่ยก็จะเป็นคำพูดที่พูดว่าฉันได้กลายเป็นผู้ที่แข็งแกร่งเช่นนี้แล้วนะครับผมคิดว่าตัวนี้เนี่ยต้องเป็นยุงแดงแน่นอนนะก็เดี๋ยวเรากดไปดูพร้อมกันเลยแล้วกันนะครับ
次は頭取ってあげる。こんなに強くなったんですもの。
เรียกว่าเสียงตัวละครเนี่ยน่ารักมากๆเลยนะครับและยุงแดงเนี่ยก็เป็นหนึ่งตัวร้ายที่ผมค่อนข้างชอบนะว่าเป็นตัวร้ายที่น่ารักมากๆเลยนะครับลองเทียบกับฟูบุกิดูก็น่ารักไม่แพ้กันเลยนะตอนนี้ผมก็ได้เปิดใช้ combo Mosquito Girl นะครับผมพลังโจมตีเพิ่มขึ้น 10% เป็นที่เรียบร้อยนะต่อไปก็เป็น combo ค่า P เพิ่มขึ้น 10% นะครับก็ใช้ G Not ล่าง SSR ต่อไปก็จะเป็นค่า P เพิ่มขึ้น 10% เหมือนกันนะครับก็จะมีเกโลเกโลวัคซีนแมนแล้วก็เกลิวก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็เป็นรอบที่180พอดีเป๊ะเลยนะเดี๋ยวผมก็ขอมารับมันในการันตีอีกสักตัวหนึ่งนะครับอันนี้ได้รับ Mosquito Girl ก็กดรับมาครับผม30เพชรการันตีมันอยู่นี่นะครับผมก็กดรับมานะ รับตัวละครอยู่ล่างสุดนะครับก็รับมาเลยได้อีก40เศษแล้วก็ได้เศษปลุกตื่นอีก2อันเดี๋ยวต่อไปนะครับเรามาฟังคำพูดของเจ้าตัวละครอย่าง Mosquito Girl กันหน่อยแล้วกันนะครับผมว่ามันพูดอะไรบ้างในเกมนะครับก็มาฟังไปด้วยกันนะ
食事が来たわ。脆いわね。こんなに強くなったんですもの。
ก็ถือเป็นหนึ่งตัวละครนะครับผมที่มีเสียงค่อนข้างน่ารักมากๆเลยนะครับก็เดี๋ยวผมขอมาทำการอัพดาวเจ้าตัวละครตัวนี้หน่อยแล้วกันอัพ2ดาวแรกจะยังไม่ใช้เศษนะครับก็อัพไปก่อนแล้วกันนะครับ อัพเพิ่มมาแล้ว1ดาวนะครับผมอัพ2ดาวเพื่อปลดล็อก skill passive อัพต่อนะครับผมเพื่อขึ้น3ดาว และก็ต่อเพื่อขึ้น4ดาวนะครับแต่เหมือนกับว่าผมจะมีข่าวร้ายนะครับตอนแรกเนี่ยผมมั่นใจว่าผมสามารถทำเจ้าตัวละครอย่าง Mosquito Girl นะครับขึ้น5ดาวได้ตั้งแต่วันแรกแต่ว่าผมลืมไปว่าเมื่อกลางเดือนนะครับผมใช้ชิ้นส่วนสากลปีศาจเนี่ยไปอัพเจ้าตัวละครโบลอสขึ้น5ดาวนะครับเลยทำให้ชิ้นส่วนสากลปีศาจของผมตอนนี้เนี่ยเหลือแค่24เศษเท่านั้นนะครับก็แปลว่าในคลิปนี้ผมไม่อาจที่จะทำเจ้าตัวละคร Mosquito Girl เนี่ยขึ้น5ดาวในวันแรกได้แล้วนะครับผมก็ขอทำการแลกมาเป็นเศษยุงก่อนแล้วกันลืมไปเลยนะครับผมว่าตัวเองเนี่ยได้เอาเศษไปอัพเจ้าตัวละครโบลอสช่วงกลางเดือนนะครับก็ถือว่าผมคำนวณผิดพลาดไปนะเดี๋ยวผมขอไปทำการแลกเศษสากลนะครับผมมาเป็นชิ้นส่วนปีศาจก่อนแล้วกันแลกมาอีก100เศษครับและก็มาทำการอัพดาวกันต่อนะครับโดยการนำเศษสากลที่ผมได้มาเมื่อกี้นะครับผมมาเปลี่ยนเป็นเศษยุงให้หมดเลยนะ100เศษครับผมเปลี่ยนไปแล้วก็มาทำการอัพดาวกันต่อ ขึ้น4ดาวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่การที่เราจะทำยุงขึ้น5ดาวได้นะครับผมเราจำเป็นที่ต้องใช้เศษสากลทั้งหมด154เศษนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยผมมีไม่พออย่างแน่นอนก็เดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะสามารถปลดล็อกไปได้กี่ช่องนะครับ เดี๋ยวขอไปแลกเศษเพิ่มก่อนแล้วกัน และก็นำเศษชิ้นส่วนสากลนะครับผมมาแลกเป็นเศษเจ้ายุงต่อนะครับ ก็แลกมาอีก44เศษนะ ก็มาดูกันว่าผมจะอัพได้ไปถึงช่องไหนนะครับ 1 2 โอเคเหลืออีก2ช่องนะครับ ก็ขาดอีกประมาณ 24 เศษนะครับ ก็ถ้าเมื่อกลางเดือนผมไม่ใช้เศษสากลในการไปทำเจ้าตัวละครโบลอสขึ้น 5 ดาวเนี่ย ผมก็คิดว่าผมน่าจะมีเศษเพียงพอในการทำเจ้าตัวละคร Mosquito Girl ขึ้น 5 ดาวตั้งแต่วันแรกนะครับ เพราะผมได้ลองคำนวณเอาไว้นะครับ เราจะได้เศษ Mosquito Girl จากตรงนี้มาอีก 5 เศษนะ แล้วก็เศษจากไอ้ตรงที่เรานะครับผมไปเล่นในโหมดของมันนะครับผมรู้สึกว่าจะได้เศษมาอีกประมาณ 6 เศษนะครับ ก็มันจะเพียงพอในการทำเจ้าตัวละคร Mosquito Girl ขึ้น 5 ดาวอย่างแน่นอนนะ ก็เท่ากับว่าตอนนี้ผมต้องไปทำการฟาร์มเศษเจ้า Mosquito Girl อีกประมาณ 4-5 วันนะครับ ก็น่าจะทำมันขึ้น 5 ดาวได้ เพราะงั้นในคลิปการรีวิวผมก็น่าจะรีวิวเจ้าตัวละคร Mosquito Girl ในระดับ 4 ดาวไปก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่าเจ้าตัวละคร Mosquito Girl นะครับมันจะเก่งได้สุดๆ ก็ต่อเมื่อเราทำมันขึ้น 5 ดาวนะครับ ก็เป็นว่าสำหรับคลิปการสุ่มหาเจ้าตัวละคร Mosquito Girl ร่าง 2 ก็จะเป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับผมไว้เรามาเจอกันใหม่ในคลิปรีวิวคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกัน